สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับผมอยู่กับรุ่น Wildtrak นะครับรุ่นขับเคลื่อน2ล้อเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับคันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับตอนนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 1.89% นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า คันนี้เนี่ยที่ผมเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าด้วยแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ 1.89 เนี่ยเวลาแต่งขึ้นมาจะสวยงามแค่ไหนดันขนาดไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่น Wildtrak นะครับ ขับเคลื่อน2ล้อเทอร์โบ1ลูกนะครับมาพร้อมกับเกียร์6สปีด170 แรงม้านะครับ คันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับ ก็ด้านหน้านะครับก็จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษร Ford นะครับทรง Raptor ตัวอักษร Ford กันนี้เนี่ยลูกค้าทำเป็นสีเงินด้วยนะครับขอบดำเพื่อให้เข้ากับตัวรถสีดำนะครับ ก็ดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ มาพร้อมกับไฟ LED 3 ดวง request เป็นสีขาวเลยนะครับก็สามารถทำได้ ขยับมาด้านข้างนะครับมีติดตั้งครอบไฟหน้านะครับ สีดำนะครับตรงรุ่นให้กับไฟด้านหน้าซึ่งไฟตัวนี้นะก็จะเป็น LED Multi Reflector อยู่แล้วนะครับ มาพร้อมกับระบบเปิดและปิดอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกหน้ามีมาพร้อมนะครับเป็นหลอด LED ด้วยแล้วก็โคมโปรเจคเตอร์ สำหรับด้านข้างนะครับมีการใส่ซุ้มล้อขนาด6นิ้วพร้อมหมุดนะครับ รับกับตัวล้อที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับคันนี้จะใส่แม็ก18พร้อมยางมอนสเตอร์ หน้ายางก็จะค่อนข้างดุอยู่แล้วนะครับเวลาวิ่งค่อนข้างเงียบนะครับแล้วก็นุ่มนวลด้วย ขยับมาด้านข้างนะครับคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนบันไดข้างจากโรงงานเนี่ยเป็นบันได Hamer เลยนะครับ ก็จะได้ความดุดันนะครับ แล้วก็เป็นเหล็กแข็งแรง ใช้งานได้จริงนะครับเหยียบขึ้นเลยแล้วก็ รับน้ำหนักบรรทุกหรือน้ำหนักการเหยียบค่อนข้างได้เยอะเลยนะครับ ติดตั้งเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับกันรอยขีดข่วนจากเล็บหรือว่าสิ่งมีคมอื่นๆที่เราเผลอติดมือไปด้วยนะครับ กันสาดประตูติดให้นะครับ ก็ช่วงหน้าฝน ก็มีโอกาสได้ใช้นะครับหรือช่วงหน้าร้อน ก็มีประโยชน์ครับเผื่อเราลดกระจกลงมาเพื่อให้อากาศภายในห้องโดยสารระบายออกมาช่วงที่เราจอดตากแดด นานๆหรือก็สามารถทำได้นะครับเพื่อเป็นการถนอม วัสดุภายในรถ ฟิล์มติดของเซรามิกให้นะครับ เลือกระดับความเข้มได้40 60 80นะครับ ก็ค่อนข้างมืดนอกสว่างในนะครับ คันนี้มีราวหลังคามาจากโรงงานอยู่แล้วสำหรับรุ่น Wildtrak ด้านท้ายนะครับติด มี sport bar จากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ผมติดเพิ่มเติมคือฝาปิดถังน้ำมันนะครับ ตรงรุ่นให้เข้า กับซุ้มล้อที่เราติดตั้งเพิ่มด้วย สำหรับด้านท้ายนะครับ มีบันไดท้ายนะครับ สำหรับขึ้น ลงหยิบของท้ายรถนะฮะทั้งสองฝั่งสามารถทำได้นะครับ ด้านท้ายนะครับหลอดไฟ L ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีติดครอบไฟท้ายให้นะครับ เพิ่มมิติให้กับไฟด้านท้าย และติดตั้ง ครอบฝากระบะท้ายตัวอักษรฟอร์ดเช่นเดียวกันนะครับทำสีเงินขอบดำ ด้านล่างมีการเปลี่ยนกันชนให้กับลูกค้านะครับคันนี้ลูกค้าต้องการกันชน Hamer ก็สามารถทำได้ พร้อมห่วงลากจูงสีแดง ของ Hamer เลยนะครับ มีไฟถอยให้พร้อมนะครับเผื่อเรา เข้าเกียร์ถอยหลังก็ค่อนข้างสว่างเลยนะครับ จบไปแล้วนะครับกับรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อน2ล้อเกียร์ออโต้นะครับกับโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ยพิเศษ 1.89% หรือคุณลูกค้าสามารถเลือกรับเป็นชุดแต่งรอบคันแบบคันนี้ก็ได้เลยนะครับ ก็คุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 099-626-5262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะครับก็คุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรติดต่อมาได้เลยไม่ว่าจะสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์สอบถามเรื่องแคมเปญพิเศษต่างๆก็โทรมาได้เลยนะครับ ผมยินดีให้บริการอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าโปรโมชั่นไหนเด็ดๆโดนๆเดี๋ยวผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ